สวัสดีพี่น้องเฮาสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้ก็พบกันอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้อง มื้อนี้น้องเจดก็ถ่ายบรรยากาศยามมื้อคืนเนาะครับ ว่า งัวมันนอนไป <laughs> น้องเจดเอาฟางใส่ไว้นะครับ หลังจากหัวค่ำแต่ละมื้อน้องเจดก็เสริมหญ้าไปเนาะพี่น้อง พอมันกินหญ้าเบิดน้องเจดก็จะเอาฟาง ใส่ไว้ให้มันเนาะเอาฟางใส่ไว้ให้มันเนาะให้มันกินยามมื้อคืนนะครับผม งัวมันก็กินดีครับกินเบิดคืนเดียวกันครับพี่น้อง นี่ก็กินฟางครับ บักเพชร บักเพชรเป็นตุ่มนะพี่น้อง พ่อพันธุ์หนุ่มเจดเป็นตุ่ม นี่ก็ทักทายพี่ทักทายน้องเขายามมื้อคืนนะครับ นี่ก็ที่3 ทุ่มแล้วครับพี่น้องใกล้สิ3 ทุ่มแล้วเนาะ นี่ครับมาเบิ่ง บรรยากาศยามมื้อคืนนะครับ พี่น้องเนาะ บางเที่ยก็มาเบิ่งมันกินฟางนะครับ มันยังบ่ทันนอนกันเลยครับ3 ทุ่ม ทักทายพี่น้องเขา ก็ อย่างที่ว่านะพี่น้องเนาะน้องเจดก็ได้ออกจากงานประจำมาอยู่บ้านตอนนี้ก็ได้8 เดือนแล้วเนาะ ก็ออกมาเพิ่งเริ่มซื้องัวได้8 เดือนเลยพี่น้อง นี่ก็มาอยู่บ้านเลี้ยงงัวอยู่กับพ่อกับแม่นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ โรคระบาดก็มีไปทั่วนะพี่น้อง ก็ป้องกันระวังดูแลเจ้าของดีๆนะครับ นี่ น้องเจดเอาฟางใส่ไปให้มัน ตัวนี้มันอิ่มหญ้ามั้งเนี่ย นะครับพี่น้องโอ้สูก็กินเฮียกันแท้ นี่ จ๊ะเอ มาทักทายกันหน่อยเร็ว ทักทายพี่น้องยามมื้อคืนหน่อยเร็ว ทักทายหน่อยเร็ว เนี่ยเป็นตุ่มเรื่อยเด้มันก็บ่เซาจักเที่ยป่ะพี่น้อง เซาไปแล้วก็ยังเป็นตุ่มมันอีกอยู่เนาะ นี่ก็บรรยากาศยามมื้อคืนนะครับกินฟาง กินหญ้าอิ่มแล้วก็กินฟาง ฝนก็บ่ตกเลยครับพี่น้องครับ ทางสุโขทัยฝนก็บ่ตกหลายมื้อแล้วครับ น้ำเจ็ดว่านเขาไว้ครับ กำลังสิเกิดเลยสิมาแรงฮัดซ้ำเนาะ <laughs> แม่นี่มันท้องใหญ่ บ่ทันมันนอนกันดึกเด้อผมว่าเนี่ย น้ำเจ็ดลองมาส่องเบิ่งมันก็ยืนกินฟางกินอยู่ ครับพี่น้องความสุขของคนเลี้ยงงัวนะครับ จังพี่น้องท่านใดอยู่กรุงเทพตอนนี้ก็ บางเที่ยก็อยากกลับมาอยู่บ้านเฮ็ดเกษตรก็วางแผนดีๆนะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็หลายคนก็เริ่มกลับลาออกจากงานมาอยู่บ้านนะครับก็อาจจะด้วยสถานการณ์โควิดพร้อมเนาะ แต่ว่าก็วางแผนกันดีๆนะครับพี่น้อง บางเที่ยมาอยู่บ้านนะมันก็ได้ใส่เงินคือกันนะครับ บางเที่ยเราบ่มีรายได้เงินเก่ามันก็สิเบิดร่อยหรอไปใส่แต่เงินเก่าก็วางแผนกันดีนะครับพี่น้องเพราะว่าหนุ่มเจษก็ เคยผ่านมา8 เดือนแล้วเนาะ <coughs> ช่วงนี้ก็ต้องประหยัดเอาเนาะ มีอันใดก็หากินไปนะครับพี่น้องหาเห็ดหาปูหาปลาไปเนาะ พอได้ประหยัดไปเนาะ ยืนกินฟาง วางแผนดีๆนะครับ เพราะเรื่องหนี้เรื่องสินเนาะ เจก็ถามข่าวทักทายพี่น้องเขา ไอ้ไฟไล่ยุงนี่หนุ่มเจก็ว่ามันใส่ได้ดีอยู่เด้ครับเพราะว่าข้างนอกคอกนี่ยุงบินเต็มนะครับ แต่อยู่ในนี่ก็ยุงบ่มีเด้แต่ว่าก็จะมีเป็นแมงวีแมงหยังก็ซื่อเนาะนี่ ก็ถือว่าใส่ได้อยู่ครับ ก็ซอยได้หลายอยู่ สำหรับมุ้งที่ไอ้คอกที่บ่มีมุ้งรอบเนาะบ่มีมุ้งรีดนะครับพี่น้อง หนุ่มเจก็ใส่ไฟไล่ยุงเอา ไฟไล่ยุงก็บ่แพงนะครับ หลอดละ100กว่าบาท200เนาะ พี่น้องท่านใดที่ยังบ่ทันใส่ก็ลองซื้อมาใส่เบิ่งครับพี่น้อง นี่อิ่มแล้วบ่หนู อิ่มแล้วติเนี่ย <laughs> กินอย่างเดียว จับหางมันมึงก็ กินอย่างเดียวเลย สองตัวนี้น่าสิอิ่มแล้วเนาะ นี่บริเวณคอกหนุ่มเจดครับ บริเวณคอกหนุ่มเจดก็ ฝั่งนี้หนุ่มเจดจะปล่อยเป็นที่โล่งเนาะมืดๆนี่ หลังคาที่อยู่พูน เทียพี่น้องถ้าเบิ่งคลิปที่หนุ่มเจดถ่ายยังบ่เป็นก็จะเห็นชัดอยู่เนาะ หลังคาก็เฮ็ดไว้ครึ่งนึงอีกครึ่งนึงก็ปล่อยให้มันโล่งเนาะ หนุ่มเจดพามุดออกไปเบิ่งข้างนอกครับ แต่ข้างนอกหนุ่มเจดว่ามันจะมืดนะ นี่ ยืนกินฟางกัน ลองพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งยามมื้อคืนก็นี่แหละครับพี่น้องยามมื้อ เว้นก็ปล่อยออกไปข้างนอกเนาะปล่อยออกไปข้างนอกไปเดินแปลงหญ้าไปเดินย่างเล่นย่างหยังซี้เนาะแต่ว่าแปลงหญ้ามันก็บ่มีหญ้าดอกปล่อยไปซุมื้อ บัดนี้ยามมื้อแลงก็เฮาก็เอาเข้าคอก ตัดหญ้ามาให้กินแล้วก็หนุ่มเจก็ให้ห้ำแหน่ สองมื้อให้เที่ยนึงเนาะสองมื้อให้เที่ยนึง ให้ห้ำแล้วก็ ยามมื้อคืนก็เอาฟางใส่ไว้ใส่รางไว้เนาะ เอาฟางใส่รางไว้ มันก็กินฟาง มันก็กินอยู่จั่งซี้แหละครับพี่น้อง กินบ่ฮู้จักอิ่มดอกผมว่าเอาให้หลายก็กินหลายล่ะ <laughs> นี่ยามมื้อคืนมืดๆหนุ่มเจบ่ได้ถือไฟมานำซ้ำ ถือแต่กล้องมา หรือว่าพี่น้องท่านใดจะแนะนำหนุ่มเจตว่าต้องเลี้ยงแบบนั้นเลี้ยงแบบนี้ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับพี่น้องหนุ่มเจตกับมือใหม่เนาะครับ หนุ่มเจตกับมือใหม่ก็เพิ่งออกมาเริ่มเลี้ยงงัวนี่แหละได้8 เดือนนี่แหละครับพี่น้อง มาอยู่บ้านเฮาได้8 เดือนแต่ก็เฮ็ดงานประจำอยู่กรุงเทพฯ พุ่นแหละครับ อยู่กรุงเทพเกือบ10 ปีเนาะ นี่ก็ตัดสินใจออกมาอยู่บ้าน บักหมู บักหมู <laughs> อาหมู กินฟาง อาหมูกินฟาง ยำสวดๆอยู่ <laughs> น้ำเจสิลาพี่และน้องเขาไปก่อนนะครับ ลมวีวีอะไรพี่น้องเนี่ยก็ขอให้พี่น้องเขาสุขสุขคนมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ